ตัวนี้เป็นเครื่องชั่งรุ่น JZA นะครับ ตัวด้านบน ที่ผมเอามาแนะนำก็จะเป็นตัว 30 กิโล 1 กรัมนะครับ ความละเอียด อันนี้จะเป็นถาดรองชั่งนะครับ มันสามารถถอดได้ 2 ระดับ คือถ้าเกิดกรณีที่เรากลัวตัวด้านบนมันจะลอก เราก็สามารถที่จะแยกออกได้ แต่ตัวนี้เราถอดออกได้นะครับ ตัวด้านหลังมันจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว ซึ่งแบตเตอรี่สามารถถ้าเกิดมันเสื่อมก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ ตัวด้านข้างจะเป็นปุ่ม control ด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้ด้านหน้าครับ แล้วก็จะมีปุ่ม control ตัวนี้เป็นฟิล์มนะครับ ที่เราคลุมเครื่องไว้ พลาสติกมันค่อนข้างดีครับ ดีกว่าตัวถูกธรรมดา แล้วก็ตัวด้านล่างจะเป็นเครื่องชั่งธรรมดานะครับ ก็จะเป็นถาดตรงนี้ถาดค่อนข้างบาง แล้วก็ตัวเครื่องก็ดีครับ แต่มันจะไม่ดีเท่ากับตัวเมื่อกี้นี้ ก็คือตัวแบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้ ก็คือฝังอยู่ในเครื่องเลย ใช้เป็นอะแดปเตอร์ได้ครับในการเสียบชาร์จ นี่จะเป็นด้านข้างด้านหน้า ก็จะเป็นเครื่องชั่งคำนวณครับตัวนี้ ตัวนี้ชั่งได้สูงสุด 40 กิโลนะครับ ความละเอียด 10 กรัมนะครับ ผมวางเทียบให้ดู ระหว่าง 2 เครื่องนี้ ตัวด้านบนน่ะ ราคาตอนปัจจุบันอยู่ที่ 2,850 บาท ซึ่งอาจจะขึ้นมาเป็น 2,950 บาท ต้องรอราคาสรุปตัวใหม่ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการตั้งค่าเครื่องนะครับ ซึ่งทางเราจะดำเนินการตั้งค่าไปให้ แต่ตัวเนี้ยมันต้องมีลูกตุ้มในการ calibrate ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากตรงเนี้ย ทางเราจะมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่สามารถทำได้แบบนี้ แต่ตัวอื่นอะทางเราจะไม่สามารถที่จะตั้งค่าลูกค้าได้ ที่เป็นตัวใหญ่เหมือนกัน แต่มันก็น้ำหนักตรงครับ แต่ตัวด้านบนตัวแรกที่เราให้ดู JZA มันค่อนข้างที่จะดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถตรวจน้ำหนักได้ แล้วก็ใช้สำหรับการชั่งพวกเม็ดเงิน หรือว่าพวกกระเพาะปลาที่เขานิยมกัน มันค่อนข้างที่จะละเอียดหรือว่าการใช้หน้าร้านครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้การใช้ในการชั่งซื้อขายนะครับ ก็สามารถใช้ได้ชั่งทั่วไป แต่ไม่แนะนำในการชั่งซื้อขาย ตัวนี้จะเป็นวิธีการตั้งค่าเครื่องของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายระดับ มีตั้งแต่ 20 แล้วก็ 10 กิโลในการวางลงไปในตัวของเครื่องชั่งครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบน้ำหนักเครื่องนะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงมันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้ ตัวนี้คือ 5 กิโลครับ อยู่ในโหมดของกิโลนะครับ อันนี้คือการเทียบน้ำหนัก 10 กิโลครับ ซึ่งก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าเราก็จะมีการเทียบครับ หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการแพ็คให้ลูกค้าครับ ซึ่งทุกอย่างมีการตรวจสอบอุปกรณ์ให้ทุกอย่างครบเรียบร้อย ตัวเครื่องมีการรับประกันครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาลูกค้าสามารถที่จะติดต่อกับทางเราได้เลยครับผม